ได้มาระหว่างเทอม นะครับได้มาระหว่างเทอมเพราะฉะนั้นงบ67ยังไม่ผ่านเลยยังไม่มีพรบเลยเขาเรียกว่าใช้งบ66ไปพลางก่อนนะงบ6ไปพลางก่อนนะครับที่จัดสรรให้โรงเรียนก็แค่เป็นค่าวัสดุอุปกรณ์ค่างบดำเนินงานแค่นั้นเองแต่ที่เป็นวัสดุครุภัณฑ์ยังไม่ได้ นะครับนี่เขาเรียกว่างบ66ไปพลางก่อนคำว่างบ66ไปพลางก่อนก็หมายถึงว่า กรอบของปี66เราเคยได้100บาท ของปี67เขาก็ให้ไม่เกิน100บาท แต่จะให้แค่ 65% ก่อนนะไม่ได้ให้เต็ม100นะครับอันนี้คือเรียกว่างบ66ไปพลางก่อน นะครับเพราะฉะนั้นบุคคลเนี่ยนะครับงบประมาณไอ้เรื่องการบริหารบุคคลเนี่ยนะครับเราติดกรอบตรงนี้ว่า ถ้ามีเด็กนักเรียน1ถึง40คนนะครับ ต้องเข้าบอร์ดอพสเขตว่าจะได้ครู1หรือ2หรือ3หรือ4คนแล้วแต่ อัตรากำลังที่เรามีอยู่นะครับนะ อันนี้คือติดทีนี้ ในขณะเดียวกัน40คนนะครับผมเคยอยู่ ที่ชัยนาทนะครับโรงเรียนบ้านหนองสโหน นะครับสอนป.1
หนูเสนอ
ถึงป.4 นะครับป.1 ถึงป.4 มีเด็กอยู่20คน นะเด็ก20คนถ้าตามกรอบเราจะมีครูได้1คนนะครับ เพราะแต่เดิมคือถ้าเกณฑ์เดิมมีครู1คน20ได้1นะครับ40ได้2 60ได้3ใช่ไหมตามเกณฑ์นะเพราะนั้นได้1คนได้ครู1คนและแต่เราต้องสอนเท่าไหร่ถ้านั้นเราต้องสอนแค่6ชั้นอนุบาล1อนุบาล2 ป.1
อือฮึ
ป .2 ป.3 ป.4 แต่เกณฑ์มีครูได้1คนเราต้องสอน6ชั้น
ค่ะ
หรือตอนนี้ใครมีถึงป.6
เป็นปัญหาละ
ยังมีนักเรียนของโรงเรียนเราเนี่ยที่มีเด็กตั้งแต่40คนลงมาในสพฐนี่อีก300โรงเรียนนะ
อืม
ที่มีเด็ก40คนลงมานะ ที่อยู่ใน ข้อมูล DMC นะครับของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องสอน8ชั้น แต่มีครูได้แค่4คน ได้ครู2คน ได้ครู1คนต่อ2ชั้น
มีคนโซเชียล
1คนต่อ2ชั้น ในขณะที่ผมเสมอว่าโรงเรียนสาธิตนะ คำว่าสาธิตใครจบพละมั่ง คำว่าสาธิตกีฬาสาธิตปีนี้สาธิตปีหน้าต้องแข่งจริงใช่ไหมกีฬาชนิดนี้ต้องเอาไปแข่งจริงปีนี้สาธิตไม่ว่าจะเป็นเอเชียนเกมนะครับหรือกีฬาประเภทไหนก็แล้วแต่แต่โรงเรียนสาธิตถามว่าสาธิตมากี่ปีแล้ว ไม่เห็นเอาไปใช้จริงสักที คำว่าไม่ใช้จริงสักทีก็หมายถึงว่าโรงเรียนสาธิตของมหาลัยทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยนะ มีครูอย่างน้อย2คน อยู่ใน1ชั้นนะ2คน นะครับ หรือถ้าเป็นนานาชาติ3คนด้วย1ครูที่เป็นภาษาคนที่เป็นครูเนทีฟอยู่1คนหน้าห้องคนที่2ครูไทยแต่พูดอังกฤษได้
อือฮึ อือฮึ
คนที่3คือเรียกว่าผู้ช่วยครู
ค่ะอืม
ไม่ใช่ครูผู้ช่วยผู้ช่วยครูอยู่ข้างหลัง เป็นคนที่คอยสนับสนุนสื่ออุปกรณ์ต่างๆและขณะเดียวกันก็ดูวิธีการสอนเขา แล้วถ้าผู้ช่วยครูก็จะถูกประเมิน6เดือนประเมินถ้ามีความรู้ความสามารถในการที่จะไปเป็นครูจริงๆเขาจะประเมินไปเป็นครูเพื่อจะเป็นคนที่สอน 1ห้องเขามี3ในขณะเดียวกัน เรา2ห้องแต่มีครู1
ใช่
ที่ผมบอกว่าทำไมไม่เอาสาธิตไปใช้จริงสักที
อืม
ทำไมไม่เอาเกม2คนต่อ1ห้องเอาไปใช้ในโรงเรียนประถมศึกษามัธยมศึกษาจริงๆสักทีสาธิตตลอด
ใช่ใช่ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลพิซซ่า
อือฮึ
ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
อย่าลืมนะครับว่า โรงเรียนสาธิตกับจุฬาภรณ์ นะครับของเราเนี่ยคะแนนสูงกว่าสิงคโปร์500 กว่าคะแนน สูงกว่าค่าเฉลี่ยของระดับชาติระดับโลกนะ550 560 คะแนนด้วยนี่คือเด็กสาธิตและก็เด็กจุฬาภรณ์ ไม่ใช่ว่าคนไทยไม่เก่ง นะครับไม่ใช่ว่าคนไทยโง่กว่าสิงคโปร์สิงคโปร์นะครับท่านพระอาจารย์เคยไป เท่ากับแค่1จังหวัดเราแค่นั้นเองพื้นที่เขา
ใช่น้อยมาก
ประชากรแค่นั้นเอง
นิดหน่อย
นะครับแล้วเขาทำไงเขาบริหารทรัพยากรยังไงเขา ซื้อเหมือนทีมฟุตบอลเนี่ยซื้อคนเก่งเข้าไปอยู่ประเทศเขา คุณเก่งใช่ไหม เชิญเข้าไปอยู่ประเทศผมนะครับเขาซื้อตัวขนาดนั้นนะครับเพื่อเอาไปบริหารประเทศเขาเพราะมัน ประเทศเล็กๆถ้าประเทศเราเรียกว่าทำ sandbox แค่ sandbox เอาจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งเป็น sandbox เอาขอนแก่นเป็น sandbox เลยไหม <laughs> เนี่ยนี่คือสิ่งที่มันนี่คือข้อเท็จจริงในพื้นที่เพราะฉะนั้นพิซซ่าเราถูกสุ่ม นะครับในขณะเดียวกันจีนเวียดนามเขาระบุรัฐระบุ จังหวัดเขา สิงคโปร์นี่เขาสุ่มใครก็ได้ นะครับก็เหมือนกับว่าเป็น sandbox เป็นแค่จังหวัดเดียว นี่คือข้อแตกต่างแต่เรานู่นอยู่บนดอยนู่น
อืม ใช่
นะครับเด็กม.3 และประการสำคัญใน 2-3 ปีที่ผ่านมาเขาเรียกว่า computer base หมายถึงว่าเด็กต้องทำข้อสอบผ่านคอมพิวเตอร์
อือฮึ
แล้วผมถามว่ามีกี่เครื่องเอาโรงเรียนขยายโอกาส มีคอมพิวเตอร์ให้เด็กได้ซ้อมไหม นะครับนี่คือข้อเท็จจริงนะครับข้อเท็จจริงว่าเวลาเราเปรียบ เราต้องดูข้อเท็จจริงของเราด้วยว่าเรามีความพร้อม
บริบท
ทั้งเรื่องบุคลากรเรื่องงบประมาณเรื่อง อะไรทั้งหลายทั้งมวลที่จะไปเปรียบกันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเราแพ้แต่บุคคลนะผมจะบอกว่า ตราบใดก็แล้วแต่นะครับถ้ามีครูไม่ครบชั้น ไม่ครบเอก นะครับ ผมจะเปรียบเสมอว่าเหมือนกับเด็กไม่ได้ทานอาหารมื้อเช้า ยังไงมันสมองมันก็ไม่โต ถ้าเด็กขาดครูยังไงมันก็ไม่เก่งครับ ครูตู้ยังไงก็ไม่เก่งเท่าครูคน นะมันต้อง ก็เรียกว่า eye contact โดยเฉพาะอนุบาล ท่านเห็นไหมว่า ช่วงปี 63 ที่เป็นโควิด เด็กอนุบาล ไม่รู้หนังสือเพราะว่าไม่เจอครูจริง เขาต้องมา เขียนต้องมาสบตานะครับอยู่ในอย่างเงี้ยนะครับและประการสำคัญผมถามว่าทุกบ้านมี อันนี้กี่เครื่องบ้านคนจนนะ
อือฮึ
ผมลงพื้นที่ตอนนั้นผมเป็นรองศึกษาธิการภาคนะครับอยู่ภูเก็ตนะครับอาจารย์ที่รับผิดชอบตั้งแต่ระนองพังงาภูเก็ตตรังกระบี่สตูล6จังหวัดฝั่งอันดามันทั้งหมด เราไปเยี่ยมเด็กชาวเกาะนะ เขามีอยู่เครื่องเดียวแต่มีลูกอยู่5คน6คนเพราะว่าอิสลามเขาไม่คุมกำเนิด นะครับแล้วสัญญาณโทรศัพท์ก็อยู่บนป่าบนเขาบนดอยเขาจะเรียนรู้ยังไง นะครับลูก6คน7คนต้องดูเครื่องเดียว ดู DLTV ก็ดูเครื่องเดียวแต่ลูกเขาไม่ได้อยู่ชั้นเดียวกัน เด็กคนหนึ่งป.1 ป.2 ป.4 ป.5 ป.6 อยู่เนื้อหามันคนละอย่างจะแบ่งกันละชั่วโมงใช่ไหมดู นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่าผมบอกว่าถ้าครูไม่ครบชั้น ยังไงก็ไม่เก่งแน่นอน นะผมรับประกันได้ นะครับอยู่กับเขาไม่ได้แค่เขาจะอยู่กับเราวันละ 4-5 ชั่วโมงเขายังไม่มีครูที่จะดูแลเขา นี่คือเรื่อง การเรียนขนาดเล็ก ไม่เหมือนโรงเรียนขนาดใหญ่โรงเรียนมัธยม ที่มีครูครบมีทุกเอก มัธยม ออกย้ายเอกไหนออกก็ต้องบรรจุเอกนั้นเข้ามาแทนนี่คือมัธยม แต่โรงเรียนประถม นะครับขอให้เป็นตัวเป็นๆใช่ไหม ขอให้มีตัวเป็นๆเข้าไปเถอะนะครับจะเอกอะไรก็ต้องสอนได้ทุกวิชานี่คือประถมนี่ครูประถม และอย่าลืมว่า คณิตศาสตร์กับภาษาไทยซึ่งถือว่าเป็นวิชาทักษะ พื้นฐานในการที่จะเรียนรู้ต่อยอดในวิชาอื่นนะครับถ้าเราได้ครูไม่ได้โทษนะได้ครูพละได้ครูเกษตรไปอย่าลืมนะครับคณิตศาสตร์มันเปลี่ยนไปนะครับภาษาไทยก็เปลี่ยนไปวิธีการ นะครับท่านอาจจะเจออะไรสอนมาแบบมปพเคยเรียนเคยสอนมปพไหมนะ บิ๊กบุ๊กหนังสือเล่มใหญ่อย่างเงี้ยนะ รถไฟ นะครับมปพประสบการณ์สอนการสอนมันก็จะมีความแตกต่างแม้แต่คุณครูผมเคยไปนิเทศนะครับครูยังผันอักษรไม่ถูกเลยนะ อักษรสูงยังผันต้อง 5-6 เสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันคือไม่ได้รู้ภาษาไทยเราเรียนก็เรียนผ่านๆไม่ได้โทษนะครับว่าทุกวันนี้มหาวิทยาลัยเอง ไม่ว่าของรัฐและเอกชนนะครับเอา เป็นการค้า ไม่ใช่คุณภาพเหมือน วิทยาลัยครู นะครับเหมือนวิทยาลัยครูเราสมัยก่อนนั่นคือสร้างคนมาเป็นครูแท้ๆปลูกฝังความเป็นครูมาตั้งแต่ปีหนึ่ง นะครับเติมเต็มมาทุกวันนี้ครู ไม่ได้จบครู นะครับจบอะไรมาก็ในวันปีนี้คืออยากจะ โก้อยากจะเก๋อยากจะตามเพื่อนขอให้จบปริญญาตรีก็ไปตามความต้องการของตัวเองแต่สุดท้ายไปไม่รอด ต้องมาเรียนปบัณฑิต เพื่อเอาใบประกอบวิชาชีพและก็มาเป็นครู นะครับแค่เรียนแค่ปีเดียว เนื้อหาวิชาปีเดียว ที่เอาไปปบัณฑิต นะครับแล้วก็ไปฝึกสอน แล้วก็ไปขอใบประกอบวิชาชีพแล้วมาสมัครเป็นครูเพราะฉะนั้นทำไมมันจึง มีปัญหา อยู่ในสังคมโซเชียลทุกวันนี้นะครับที่เขาไม่มีวิญญาณของความเป็นครู นะครับและครูสังคมนะครับก็จะไปสอนให้เด็ก ทำสัญลักษณ์อะไรต่างๆขึ้นมาที่มีปัญหากันมากๆเลยทุกวันนี้นะครับนี่คือปัญหาว่านี่คือแค่เรื่องเดียวนะครับคือครู ที่เป็นปัญหาในขนาดเล็ก สองงบประมาณไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่า เราจัดสรรงบประมาณตามรายหัว ไม่ว่าจะเป็นอาหารกลางวัน นะครับค่าวัสดุฝึกสอนสอบนะครับ ค่าอุปกรณ์เรียนฟรี15 ปีนะครับก็จัดสรรเป็นรายหัวให้เด็กไม่มีสารตั้งต้นให้กับเด็กเหล่านั้นเลย ทำไมเด็กจุฬาภรณ์เก่ง ทำไมเด็กมหิดลวิทยานุสรณ์เก่งทำไมเด็กสาธิตเก่งเพราะอะไร หนึ่งตั้งแต่ คัดคนเข้ามาแล้ว นะ แต่ ประถมคัดได้ไหมไม่ได้ขีดตาเปียกๆมาก็ต้องมานะครับเพราะว่ามีหน้าที่ในการตามพรบการศึกษาภาคบังคับต้องเกณฑ์เด็กมาเรียนให้ได้ 100% นะ ต้องดูทร14ในหมู่บ้านเขตรับผิดชอบกี่หมู่บ้าน มี2หมู่บ้านเด็กเกิดปีนี้ที่จะเข้าป.1 อนุบาลปีนี้กี่คนต้องไปเกณฑ์มาให้ได้หมด นะครับนี่คือประถม ในขณะที่มัธยมเขาคัด คนมาสมัครมหิดลเนี่ย กี่แสนคนกว่าจะคัดมาเตรียมอุดมคัดคนทั้งประเทศนะเตรียมอุดมมาครับมาเรียนแค่4 5 6มหิดลก็4 5 6นะครับ จุฬาภรณ์ก็ต้องไปสอบ ข้อสอบ นะครับ ของ เขาเรียกข้อสอบของอะไรนะ ของโอลิมปิกที่เขาสอบกันนะ ตั้งแต่ม.1 คัดเข้ามานะครับคัดเข้ามาแล้วท่านรู้ไหมว่า เด็กจุฬาภรณ์ ของเรา ขนาดม.6 ได้ 3,500 ต่อหัวต่อคนต่อปี จุฬาภรณ์หัวละ 87,000 บาท อ้าว มันแตกต่างกันอย่างฟ้ากับเหวใช่ไหม นะครับ แล้วมหิดลน่ะนะครับผอ.โรงเรียนเนี่ยคัดมาพิเศษนะเงินเดือน 200,000 นะครับมีโน้ตบุ๊กให้คนละ เครื่องก่อนเข้าเรียนนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือค่าบริหารจัดการงบประมาณมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง นะ นี่คือเรียกว่างบประมาณมันก็เกิดความเหลื่อมล้ำนะครับที่บอกว่ามีความเสมอภาคทางการศึกษามันเป็นไปไม่ได้ และเราอยู่ในพื้นที่ ทุกวันนี้นะครับยาเสพติดเอ่ยอะไรเอ่ยปัญหาสังคมทั้งหลายทั้งมวล
ใช่
เด็กที่มาอยู่กับเรามาเรียนกับเราไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ เวลาเราสอนกันไปแล้วปู่ย่าตายายก็สอนการบ้านให้ลูกหลานไม่ได้ นะครับสอนไม่ได้เพราะว่าสมัยลูกหลานเรียนมาคนละหลักสูตรครับอันนั้นหลักสูตร03หลักสูตร03สมัยผมกับท่านอาจารย์เรียนกันมาหลักสูตร03นะครับมีหน้าที่พลเมืองเรื่องนกกางเขนนะ เราเรียนกันมานะครับเลขคัดเลิกนะครับ นั่นคือหลักสูตร03พอ มาเป็นครูผมก็มาเรียนมาเป็นครูสอนที่หลักสูตร21แก้ไข33แล้ว นะครับก็อีกแบบหนึ่งอันนั้นก็มี5ภาษาไทยคณิตนะครับภาษาไทยคณิตศาสตร์สพชสรนกพอ นะครับก็พอมา เรียนก็มาเปลี่ยนเป็นหลักสูตรก็เป็นหลักสูตรที่ อิงมาตรฐานใช่ไหมอิงมาตรฐานเอามาตรฐานเป็นสำคัญมีตัวชี้วัด ไม่มีเนื้อหาเป็นของตนเอง สมัยพวกผมเรียนสูตร03ต้องเรียนตามเนื้อให้จบเล่มนะถ้าไม่จบเล่มไม่มีสิทธิ์สอบ โทษครูถ้าครูสอนไม่จบเล่มต้องสอนให้จบเล่ม นะครับ
อือฮึ
หลักสูตร21ก็เหมือนกันนะครับหลักสูตร21แก้ไข33ก็เหมือนกันก็คือคณิตศาสตร์ก็จะบอกไปเลยว่า เนื้อหาสัปดาห์ที่1เราเรียกว่าเขาเรียกว่าทำกำหนดการสอน กำหนดการสอนคือสัปดาห์ที่1สอนอะไรสัปดาห์ที่2สอนอะไรสัปดาห์ที่19ทำอะไรสัปดาห์20วัดประเมินผลสัปดาห์ที่19สัปดาห์ที่20เพราะว่า2เทอม40 20 20ใช่ไหม20สัปดาห์1เทอม นะครับก็จะมีเขาเรียกว่ากำหนดการสอน
อือฮึ
สัปดาห์ที่1น1นย1หมายถึงว่าหน่วยที่1หน่วยย่อยการเรียนรู้ที่1สอนเรื่องนี้
อืม
คนนี้ไม่อยู่คนนี้ไปสอนแทนได้เพราะกำหนดการสอนเขียนเอาไว้แล้วว่าจะต้องสอนเรื่องนี้นะภายในสัปดาห์นี้ต้องสอนเรื่องนี้เท่านั้น นะครับตามกำหนดการสอน ศึกษานิเทศไปก็จะไปดูกำหนดการสอนดูว่าอ๋อชั้นนี้สอนเนื้อหานี้ผมก็จะไปนิเทศได้ถูก ผู้บริหารก็จะนิเทศได้ถูกว่า อ๋อสอนเรื่องนี้กำลังสอนเรื่องนี้ผมดูกำหนดการสอนผมรู้ แผนการสอนคือเขียนแผนการสอนคือเนื้อหานี่เราจะเขียนนำเข้าสู่บทเรียนเรื่องอะไรแล้วนี่คือเรียกว่าแผนการสอนแต่นี่คือกำหนดการสอน ครบ40สัปดาห์นะครับ นี่คือวิธีการเพราะฉะนั้นเราต้องสอนตามเนื้อหาวิชาให้จบแต่ทุกวันนี้นะครับหนังสือที่มีอยู่ทั้งหมดเป็นแค่สื่อการเรียนการสอนเท่านั้น เพราะเรายึดตัวชี้วัดและมาตรฐาน ว่า ภาษาไทยนะครับท.1นะครับ เรื่องนี้นะครับ วรรณคดีนะเรื่องนี้มาตรฐานคือเรื่องอะไรให้รู้วรรณคดีเรื่องนี้แค่นั้นเองแต่เนื้อหาจะไปเอาจากไหนก็ได้ นะครับนี่คือสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปในหลักสูตร นะครับ นี่คือเรื่อง งบประมาณ นะงบประมาณ ต่อวิชาการอีก นะครับ เรื่องงานวิชาการ มันก็สืบเนื่องจาก ทั้งบุคลากร ทั้งงบประมาณมันก็จะไปต่อวิชาการว่าเมื่อ เราไม่มีงบประมาณไม่มีครูแลบก็แลบแห้งใช่ไหม สอนแลบแห้งแต่โอกาสมันแลบแห้ง นี่หน้านี้หน้านี้นะหน้านี้นะไม่เคยว่าไอ้บีกเกอร์มันคืออะไรนะหลอดแก้วมันคืออะไรนะครับไฟมันเป็นยังไงตะเกียงเป็นยังไงแล้วไม่รู้จักเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันจะไปเก่งยังไง นะครับเรียนจากตัวหนังสือตัวนี้ยังดีนะครูยังมีภาพเคลื่อนไหวดูสมัยผมมีแต่หนังสือหน้าเดียวกระดาษนะครับเป็น ขาวดำด้วย ไม่ได้เป็นกระดาษสีสีอย่างทุกวันนี้ไม่ได้เห็นภาพจริงเลยไม่ได้มีภาพเสมือนจริงนะฮะเพราะเหมือนที่บอกว่าเรา กลวยประสบการณ์ของเอกเดียวใช่ไหม ความประสงค์ของเอกเดียวคือทัศนลักษณ์สัญลักษณ์นะครับ อะไรครับผมจะบอกทัศนลักษณ์สัญลักษณ์ หนังนี่นอกคิดคอนหุ่นแล้วก็ประสบการณ์ตรงนะผมจะท่อง10 ข้อเวลาสอบนะครับเพราะฉะนั้นตัวฐานข้างล่างคือประสบการณ์ตรงตัวที่เป็นอยู่ฐานข้างล่างเลยที่ได้ คะแนนเต็มเนี่ยเราไม่มีเลยนะครับได้ทัศนลักษณ์สัญลักษณ์แค่นั้นเองนะครับได้แค่ตัวหนังสือได้รูปภาพแค่ภาพเคลื่อนไหวก็ไม่มีแล้ว นะครับ นี่คือสิ่งที่ว่าทำไมวิชาการเราก็พลอยด้อยไปด้วย นะครับเพราะว่าบุคลากรอย่างที่บอกเวลาเราคัดคนไม่ได้ทำไม่ได้วิชาการก็สื่อทั้งหลายมันก็อย่างที่บอก เด็กนั่ง10 คนมีจอเก่าๆโทรทัศน์นะไอ้แค่30 นิ้ว20 นิ้วอยู่จอเดียวอยู่นู้นเนี่ย นะครับมองไม่เห็น นะครับมันไม่ได้มีจออย่างนี้ไม่ได้มีจอขนาดนี้นะครับอยู่ในโรงเรียนนี่คือก็ทำเพราะงบประมาณไม่พอบุคคลไม่พอก็ส่งถึงวิชาการ ด้อยไปด้วย นะครับ และพูดถึงพอวิชาการนะครับก็ด้อยไปด้วยก็ อะไรบริหารทั่วไปก็มันก็สนับสนุนใช่ไหมงานวิชาการเป็นงานหลักอีก3งานเป็นงานสนับสนุนเพราะงั้นงานหลักก็ไปไม่รอดเพราะงานสนับสนุนอีก3งาน มันไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะฉะนั้น ในฐานะที่เราบริหาร สถานศึกษานะครับที่ว่าเป็นขนาดเล็ก นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นใน หน้างานของพวกเรา นะ เราจะทำอย่างไรในการที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาวันนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ เราบริหารโรงเรียนคุณภาพ ประกาศออกไปแล้ว 1,808 โรงเรียน โดยแบ่งเป็นประถม 901 โรงเรียน มัธยม 907 โรงเรียน เป็น 1,808 โรงเรียน 1808 นะครับ ประกาศไปทั่วประเทศทั้งประถมและก็มัธยม และในขณะเดียวกันนะครับ ในขณะเดียวกัน เราก็มี สำนักขึ้นมาดูแลโรงเรียนขนาดเล็กกับขยายโอกาสนะครับ ไม่ใช่จะละทิ้งนะครับ เพราะวันนี้ก็บอกว่าไม่มีใครดูแลขยายโอกาสไม่ดูแลโรงเรียนขนาดเล็กเลย วันนี้เราก็ดูแลโรงเรียนขนาดเล็กอย่างที่บอกว่า วันนี้ทาง ท่านเลขาธิการกบทท่านวชิรติธนุอุจดาแล้วก็ทีมงานของผมนี่ประชุมกันทุกอาทิตย์นะครับ เราก็จะมาคุยกันว่าโรงเรียนขนาดเล็กที่มีปัญหานะครับ ผมก็อย่างที่บอกนะ